สวัสดีค่ะ หมอพีนะคะ แพทย์หญิงชนาการสุทธิสุนทรวงศ์ค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับ clinical sexology หรือว่าศาสตร์เกี่ยวกับทางเพศนะคะ อีกอันหนึงที่รับผิดชอบเลยก็คือ cosmetic gynecology ค่ะ จะทำสวยเกี่ยวกับน้องสาวโดยเฉพาะนะคะ ที่ Women Care ของเรา by La Ferly Clinic ค่ะ หลักๆที่หมอพีรับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลภายนอกน้องสาวนะคะ อวัยวะอุ้งเชิงกรานภายในนะคะ แล้วก็การตกแต่งกระชับช่องคลอดค่ะ โดยหัตถการที่หมอพีทรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด รีแพร์กระชับช่องคลอด labiaplasty ตัดปีกผีเสื้อ เปิดปุ่มคลิตอริส หรือว่าแก้ปัญหาในส่วนของมดลูกหย่อนยานนะคะ รวมไปถึงการฉีด PRP น้องสาวค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของการเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเติมฟิลเลอร์น้องสาวนะคะ ดูดเติมไขมันน้องสาว แล้วก็เป็นการฉีดโบท็อกซ์ลดกลิ่นค่ะ ซึ่งทุกๆหัตถการที่หมอพีทำก็ค่อนข้างครอบคลุมในส่วนของปัญหาของผู้หญิงที่เจอ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ โดยเราก็จะเน้นแก้ปัญหาในส่วนของอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาวะมดลูกหย่อน ฉีดปรับตกแต่งน้องสาวให้สวยขึ้นค่ะ โดยที่เรานะคะก็จะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ ในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะ ก็ทัดเทียมกับโรงพยาบาลนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ในส่วนของช่องคลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องท้องให้ทัดเทียมกับโรงพยาบาลค่ะ โดยเทคนิคหรือว่าหัตถการต่างๆนะคะ ก็จะออกแบบมาให้ตรงจุดกับปัญหาของคนไข้ในแต่ละบุคคลเป็นหลักนะคะ โดยปัญหาหลังทำของคนไข้นะคะ เมื่อผ่าตัดเสร็จเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นนะคะ รอยโรคต่างๆเนี่ยค่ะก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ โดยหลังทำนะคะ คนไข้ก็ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าที่เราเนี่ยมีบริการ after care นะคะ ดูแลหลังทำของคนไข้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ follow up หลังทำนะคะ โทร check up หลังทำหรือว่าเข้ามา follow up กับหมอพีได้ค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง